กระไดโล่ตัตั้เดือดก็จะได้แตดบาท con quà mình đánh bài bài Okay, bài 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 หาหมอทุราดแต่ละครั้งบอกเลยพาลูกไปยายบอกว่าไอชีพ Th thăm mại quát như nào nhưng mà tham mà to chi hấp đi lớn lắm tuần ừ. này gia yu yu có thay áo tối yu không? yu qua luôn rồi có mì gia không? không có cái này đấy là lại đa gia văn ván đây? văn... Làm tít bạc đa một trăm bạc là là khai quát 8 ừ. bạc ตอนนี้แกมีรายได้ทั้งไหมบ้างไม่มีเงินเงินเงินผู้ช่วงอยู่นี่ได้ไหมได้ผู้ช่วงอยู่ได้ต่อเท่าได้ประมาณเท่าไรได้แปดต่ออันนี้เราได้หับท้นกระถกจกโควิดยังไงบ้างอ่ะไม่ได้ไม่กลัวต้องไม่ได้อยู่งานเขาปิดนะคจ๊ะแล้วโดยปกติรู้จ้าไปทำอาชีพเพิ่มอะไรอีกตามมึกอับยาตามมืกอกับตอนนี้กิจการยึดมื้อใช่ไมวันนี้เหมนวันเราทำช่วงนี้ได้ประมาณเท่าไรวันนี้ làm thích bạc này, đái ừ. ra. Đó. là, liệu công an, hiệu gia công thì hay được đăng kiểm, đăng kiểm đái không? Mẹ bảo mẹ, mẹ không, không có điện thoại. Hửm? Đợi chút đi, không có điện thoại. Không có điện Không có điện thoại. không có điện thoại. có điện thoại. Làm không có điện thoại. không có điện thoại. Làm gì cũng không có điện Làm gì cũng không có điện thoại. Làm gì cũng không có không không có điện thoại. Làm gì cũng không có điện thoại. Làm không ทำไมถึงไม่ได้ลงอ่ะก็ไม่เป็นทำไมเป็นแต้รถเยียดตัวซับแบบนี้ย้วยตัวซัธรรมดาตัวซับธรรมดาที่เป็นตัวเละเฉยๆอช่วยอยูพื้ดก็ทำไม่เป็นทำไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยเลยก็ยาให้แต่บ้านก็เดี๋ยวยาช่วยเรืองคนที่โดนคนที่ไม่มีโอกาสแบบคนอื่นแบบนี้ยังไงบ้างอยจะไดงงานทำได้งานยังมีให้เขาช่วยรายได้ขึ้นมา เพินเติมได้เลยมีงานทำได้ต่างๆได้ไม่ใช้ในครอบครัวแม่ก็ไม่เคยใจต่างๆก็เหนื่อยก็ท่ะคือเราเป็นเพื่อนบ้านกับยายเราเห็นยายแกแกอยู่แบบนี้มานานยังไงนานแล้วค่ะอืมชีวิตแกเป็นยังไงบ้างลำบากมากอืมคือแกทำทางรถไมฟขายใช่ไหมใช่ค่ะ โครงการเยียวยาของรัฐบาลที่แกไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์รุ่นเก่าใช้ไม่ได้เนี่ยก็คิดว่าคนจนเข้าไม่ถึงอะค่ะในระบบเยียวยาโควิดสิบเก้าเพราะว่าคนจนๆเนี่ยคนอายุเยอะๆคือทําไม่เป็นนะคะเข้าไม่ถึงข้อมูลเข้าถึงอะไรก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ค่ะคือใช้ระบบออนไลน์ไม่ใช่ค่ะก็อยากทราบว่าไม่รู้ทางรัฐบาล การทางเขาตรวจสอบแบบไหนเพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจริงๆอะ่ะคือจะไม่ได้รับการเยียวยาส่วนที่มองเห็นนะคะแต่คนที่ว่าเหมือนเขาไม่มีที่ไม่มีอะไรเขาอยู่บ้านเฉยแต่เขาลงแล้วเขาได้ให้ช่วยตรวจสอบะคือลําบากจริงๆยากจนจริจรงๆส,ส่วนเรานี้ได้รับผลกระทบไปไหนมาก ทำงานอยู่ค่ะแต่ลงทะเบียนเยียวยาห้าพันก็ไม่ได้รับค่ะคือโรงงานปิดก็เไหมโรงแรมปิดค่ะเงินเ<า><า>ดือนไม่ได้ไม่ได้ค่ะลงทะเบียนก็ไม่ได้ลงเบียนก็ไม่ได้เหมือนกัป้าเหมือนกันใช่ตอนนี้ก็ตกงานเหมือนกันเนี้ยตกงานเหมือนกันลงทะเบียนก็ไม่ได้นะยาง